สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหววอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เป็นไงบ้างคะลูกวันนี้อากาศเย็นไหมคะ ถ้าเกิดอากาศเย็นนะคะให้นักเรียนรักษาร่างกายตัวเองให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหววในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูแหววก็ให้นักเรียนทำอะไรคะลูก อัดคลิปวิดีโอในการร้องเพลงการเล่นของเด็กไทยมาใช่ไหมคะ คุณครูแหววก็ได้เข้าไปดูแล้ว น่ารักมากๆเลยนะคะ และก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูแหววก็จะมาต่อยอดในเรื่องการเล่นของเด็กไทย แต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะ เอ๊ะนอกจากเราจะร้องเพลงแล้ว เราต้องมีอะไรต่อคะลูก การเล่นใช่ไหม เพราะว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านไม่สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูแหววนะคะก็จะมาให้นักเรียนดูการเล่นของเด็กไทย แต่ว่าคุณครูแหววไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้คุณครูแหววก็จะมี เพื่อนๆของครูแหววนะคะ มาเล่นเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดู และที่สำคัญเลย วันนี้ก็จะมีคุณครูผอ.สุเมธจันเจียจูนะคะ มานิเทศการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ของคุณครูแหววด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูแหววก็จะให้เพื่อนๆของครูแหววนะคะ มาเล่นการเล่นให้นักเรียนดู แต่นักเรียนสงสัยใช่ไหมว่าเอ๊ะในช่วงนี้ทำไมถึงต้องให้เพื่อนๆมาเล่นด้วยกันไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆของครูแหววนะคะ ดูแลตัวเองตลอดเวลาเลย ป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด -19 ตลอดเวลาเลย และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆของครูแหววนะคะ มาทำงานกับครูแหววทุกวันเลย อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเพื่อนๆของครูแหววมีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เพื่อนของครูแหววป้องกันตัวเองอย่างไรบ้างคะ เพื่อนของครูแหววก็คือสวมแมสตลอดเวลา และที่สำคัญคือล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อย
เป็นไงล่ะคะ เห็นหน้าเพื่อนครูแหววหรือยังอ้าวนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูแหววก็จะให้เพื่อนๆของครูแหววนะคะ มาเล่นการละเล่นพื้นบ้านให้นักเรียนดูหนึ่งอย่าง เอ๊ะ จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
เอ๊ะ เพื่อนๆจะเล่นอะไรนะ นักเรียนดูนะคะว่าเพื่อนๆครูแหววจะเล่นการละเล่นพื้นบ้านอะไร
ลีข้าวสารสองกระนางข้าวเปลือกเนื้อของไม่ลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคดข้าวใส่จานทานทางคนข้างหลังเอาไว้
พ่อหรือแม่
พ่อ
ฝั่งนู้น
ดีข้าวสารสองนานข้าวเปลือกเลือกทองไปลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคดข้าวใส่จานระวังทองไว้
พ่อหรือแม่ แม่ โอเคค่ะ เด็กนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่านี่คือการละเล่นของเด็กไทย เอ๊ะลองดูซิว่านี่คือการละเล่นอะไร บางคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าน่าจะเป็นติ๊กตอกติ๊กตอกไม่บอกดีกว่า ดังนั้นแล้วงานวันนี้นะคะก็จะให้นักเรียนนะคะ อธิบายวิธีการเล่นของเด็กไทยมาคนละหนึ่งอย่าง อธิบายยังไงคะลูก เขียนส่งครูแหววไหม แต่ว่าไม่อยากให้เขียนเนาะน้องป.1 ครูแหววอยากเห็นหน้าเด็กๆมากกว่า ดังนั้นแล้วรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยอัดคลิปวิดีโอให้นักเรียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนอธิบายวิธีการเล่นของเด็กไทยมา1ชนิด หรือจะอธิบายวิธีการเล่น ที่เพื่อนๆครูแหววทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะ ว่าเขาเล่นยังไง วิธีเล่นเล่นยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลย อย่าลืมบอกประโยชน์ในการเล่นของเด็กไทยด้วยนะว่า การเล่นของเด็กไทยให้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวครูแหววจะยกตัวอย่างในการอธิบายให้ฟังเนาะว่าเมื่อกี้เพื่อนๆของครูแหววเล่นรีรีข้าวสารใช่ไหมคะรีรีข้าวสารก็คือเล่น เป็น กลุ่มใช่ไหมคะไม่ได้เล่นคนเดียวเนาะเล่นเป็นกลุ่มนะคะ ต่อแถวยาวแล้วก็มีคนจับไว้ใช่ไหมคะจะเป็นคล้ายๆอุโมงค์เนาะแล้วก็มีเพลงประกอบด้วยใช่ไหมคะ แล้วที่สำคัญเลยประโยชน์ของการเล่นเด็กไทยก็คืออะไรคะลูกทำให้ร่างกายเป็นไงคะแข็งแรง แล้วก็อะไรคะลูกมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน มี การคิด วิเคราะห์ตัดสินใจถูกต้องไหมคะสำคัญเลยตัดสินใจรวดเร็วฉับไวเนาะแล้วก็ที่สำคัญเป็นไงมีความสามัคคีสามารถเล่นร่วมกันกับเพื่อนๆได้ถูกต้องไหมคะดังนั้นแล้วงานวันนี้นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูกวันนี้นะคะก็จะให้นักเรียนนะคะอัดคลิปอธิบายนะคะ การเล่นของเด็กไทยมาแล้วก็พร้อมบอกประโยชน์ด้วยนะคะ งั้นสัปดาห์นี้เจอครูแหววแค่นี้ก่อนนะคะสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สามารถติดตามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ